Action
ตอนนี้นะครับผมกำลังกินข้าวที่รถตู้นะครับผมแฟนคลับมาขอถ่ายรูปนะครับ
อู้เนี่ย
สวัสดีครับ
ว่ามันกินเขาอยู่
ได้อยู่ครับผมได้อยู่
ได้บ่
ได้
ตังค์ไป
แต่ว่าฮอนแดดจะน้อยเท่าไหร่เด้อ
ไม่เข้า
ไม่เอาอันหน้าเข้าอันนี้ไม่ค่อยแจ้ง
เดี๋ยวพี่ก็ได้ เอาจับกล่อง
โอ้ยข่อยข้าวเหนียวเมเจ้
บ่เป็นหยัง
มันกินเดี๋ยวครับจะดูข่อยเนี่ยมือแบบเปื้อนแล้วครับเจ้า เอาให้ครับ
มาดูท้ายไทยอ่ะขอบคุณค่ะ
ได้ปะ
นี่ตั้งแต่ในเซเว่นครับพี่น้อง
หนูลุ้นอยู่เมียให้ลงเมีย
ที่บ้านกินข้าว
ไปงานใส่มาเนี่ยค่ะ
ไปน้องมากนี่แหละครับผมบ่ได้มางานมาเฮ็ดบุญ
อ๋อเดี๋ยวละเอามันขึ้นมาเห็นแต่
เห็นปะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อนทำแล้วแล้วไปเดี๋ยวน้ำในโอ้เขาบอกว่ากินเขา
ไปไหนเปิด
ขอบคุณนะครับ
ไปไหม
ได้ครับ
ไปไหนได้
ค่ากอดเทอละเศร้าบาท
มาอีอยากใช้พัดเติมน้ำมันเถอะ
ใกล้คลอดแล้วครับนี่เมียนบอเบิ้งละลายลูกคือสีหนาขึ้นนาฬิตาเด้ ครับ อันสิบ้าทำบุญอยู่อันนี้นะครับผมวัดใกล้ๆ อันบนจำชื่อว่าอะไรบนผ้ามา ขอบคุณครับบ๊ายบาย
หาเขาได้พ่อแล้วนะ
ที่ไหนอ่ะ ได้อยู่แต่ว่าฐานในโฮมแต่บ่
ได้อยู่ค่ะ
กำลังเสียบแม่นบ่ยังดอกพี่น้อง หนูขอ
ยำว่าท่านเลี้ยวเลยดิ
แฟนคลับมาขอถ่ายรูปพี่น้อง มาจอดกินเขา ทั้งเซเว่นทั้งปลามัน คุณยังก็สิมาอยู่แต่ว่าข้าวเติมมาอยู่
เป็นแน่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพิ่น
กินทอดไก่ ข้าวเหนียว อาหารเช้า ก่อนไปอัน ทำบุญงานทำบุญพี่น้อง มาและบอก
นะครับเดี๋ยวนะครับ
อยากกินชาเขียวเลยเนาะพี่แบบ
กินข้าวแล้วเข้าไปสื่อคือดิ
ไปซื้อวิตามินซีกินแบบนี้ วิตามินซีไง
มาแล้วมาแล้ว
มาเดี๋ยว ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
เรื่องผู้ชายเรื่องผู้หญิง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม มาห้อง ได้ครับมา เอาที่เราคนติดด้วยเอาพอกันได้ก่อน
เอาน้ำกันก็ได้ เอาทีละคนก็ได้ จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
ติดตามตลอดนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
เนี่ยครับพี่น้องแฟนคลับมากหน้าหลายตานะครับผม
ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายครับผมฝากพี่ตาไปด้วยนะพี่ตา
คือสิเบิดแล้วเนาะ
นะ
คือสิเบิดแล้วเนาะ
เก็บบาทอยู่พูละ20 บาทเพื่อได้ขนมมัน <laughs> กินทอดไก่พี่น้อง
โอ้เนี่ยกินเป็นตาแซ่บเลยมัน
ไปไม่ชนเนาะ
ครับ ไม่ช้อนเลยเว้ย เฮ้ยอย่าออกซอช่างเลย
ก็อยู่ไปล้างมือนะ
ครับผม สั่นเนาะ แต่วิธีแล้วตุ้ย ตกรถเบ็บได้เดี๋ยว ผมมีคนออกมาเด้อ
รถแหงเงาคือบุกี้อยู่
อ่ะไอ้
เขาจะรถบอกพยาบาล PYB Finland เนี่ยขี่ไปขี่มาไปปั๊มหมอท่ออยู่นี่ก็เลยเรื่อย จอดมาเลยนั่นเนี่ยข้างรถฟอร์ด นี่ไหมนี่ไหมซ้ายมือนี่ไหมมองจอดนี่ไหม
โอ้ ตรงนี้เลยครับ
มันฉันออกไหมด้วย ป้าบอลนั่น
เดี๋ยวเงา เงาลืนมือลืนหัว
ไม่ได้กินชาเขียวตัวหรอ ชาเขียวมัทฉะเย็นเฮ้ยชาเขียวหันหลัง
ไอ้เขียวเย็นเนาะ
ของผม
ตู้เย็นยังสั่งเอา
ชาเย็นครับ
ชาเย็นโอเค
ถ้าเย็นขึ้นอย่างวะ
ชาเย็น
ชาไทยเนี่ย
สีส้ม
ไก่บนนี่คือเป็นอันเธอสั่งมาอันไหนเป็นอันใด
จังว่าครับมันคือจังมันรวมกันคือจังมันมีแต่ไก่โตนี่แหละ
คือยังเขาจะพิษนี่แหละว่าโอ้อันนี้เนี่ยเลย
อันนี้แหละไอที่เขาสั่ง
เออ
อีกสองอัน
สั้นเนี่ยพี่น้องถอนเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายเบิ้งมาเสือแฟนคลับเป็นมาบุกรถตู้ <laughs> น่ารักพี่น้องโอเคสวัสดีครับ